โอเค ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับลำโพงพกพาขนาดเล็กนะครับของ Marshall Emberton นะครับ เป็นน้องเล็กสุดของ Marshall นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับว่า หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ
ลำโพง Marshall Emberton Bluetooth Speaker ตัวนี้นะครับ ก็ซื้อมาจากร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ของแท้ 100% ครับ ก็เขาก็จะบรรจุหีบห่อมาอย่างดีนะครับ ส่งพัสดุมาก็ใช้เวลาประมาณ 3 วันนะครับ เปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะเจอลำโพงนะครับ บรรจุกล่องอยู่ข้างในนะครับ อันนี้เป็นร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ร้านอะไรนะครับ ก็ดูเองเลยนะครับ ทางร้านนะครับเขาก็จะมีคู่มือนะครับแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็การแก้ไขปัญหาต่างๆ ในกรณีที่เกิดปัญหาขึ้นกับตัวลำโพงนะครับ ก็จะมี QR code นะครับให้ลูกค้าสแกนนะครับ เพื่อรับโปรโมชั่นต่างๆ จากทางร้านครับ เรามาดูกันเลยนะครับ มันก็จะมีกล่องของลำโพงบลูทูธนะครับ Marshall Emberton นะครับ ก็บรรจุหีบห่อมาอย่างดีเลยนะครับ มีตัวกันกระแทกด้วย เรามาดูชิ้นแรกเลยครับ เขาให้อะไรมานะครับ มาแกะด้วยกันเลยดีกว่า ดูเหมือนจะเป็นกระเป๋านะครับ คงจะเป็นกระเป๋าใส่ลำโพงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะเป็นยังไง ก็บรรจุใส่แพ็กเกจนะครับ มาอย่างดีเลยนะครับ ก็ค่อนข้างแน่นหนาเลยทีเดียวครับ ก็ดูแล้วก็เป็นกระเป๋าผ้าเนื้อดีนะครับ มีซิปนะครับ แล้วก็จะมีหูหิ้วให้นะครับ ก็เอาไว้เวลาจะลำโพงนะครับ ไปติดตัวไปไหนนะครับ ก็ใส่กระเป๋าใบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกดีนะครับ ดูแล้วนะ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาแกะในที่กล่องลำโพงกันดีกว่านะครับ มาดูข้างในนะครับว่าเขาจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ อันนี้คือกล่องภายนอกนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลำโพงนะครับที่ผมได้มามันก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมี ตัวอักษรนะครับคำว่า Marshall สีขาว ใช้คัตเตอร์กรีดกันเลยดีกว่านะครับ ในระหว่างที่ผมทำการแกะกล่องนะครับก็ เกี่ยวกับคุณสมบัตินะครับของลำโพงบลูทูธ Marshall Emberton ตัวนี้นะครับ ก็ จะเป็นบลูทูธที่เวอร์ชัน 5.0 นะครับ กันน้ำได้ในระดับที่ IPX7 นะครับ แล้วก็ความถี่ในการตอบสนองนะครับก็ 60 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับ จากการดูรีวิวตามช่องต่างๆครับที่เขาว่ากันนะครับก็จะเป็น ลำโพงไร้สายดีไซน์สวยนะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับในเรื่องของเสียง แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ นะเขาก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ นะตั้ง2เล่ม ใครมีเวลานะครับก็ลองศึกษาอ่านดูได้นะครับ นะเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ดูแล้วนะครับมันก็จะมีลำโพงนะครับแล้วก็จะมีสาย ชาร์จนะครับ ดูแล้วจะเป็นพอร์ต USB นะครับ to Type C นะครับ ก็จะเป็นพอร์ตสำหรับชาร์จนะครับไฟเข้าลำโพงเนาะนะครับUSB to Type C นะครับ มาดูตัวลำโพงกันดีกว่านะครับอย่างที่บอกครับลำโพงที่ผมได้มาก็จะเป็นลำโพงตัวสีดำนะครับ แล้วก็ตัวอักษรนะครับคำว่า Marshall นะครับสีขาวอยู่ที่หน้าตะแกรงลำโพงนะครับ ดูก็สวยนะครับ ลำโพงสีดำนะครับแล้วก็ตัวหนังสือสีขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดนะครับ มี1ปุ่ม2ปุ่มนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นแถบที่บอกสถานะของระดับแบตเตอรี่นะครับ นี่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นตะแกรงเหมือนกันนะครับแต่จะไม่มีตัว อักษรนะครับคำว่า Marshall นะครับ จะมีอยู่ด้านเดียวนะครับ ผิวค่อนข้างเนียนนะครับ วัสดุทำมาค่อนข้างเนียบมากนะครับ ข้างใต้ลำโพงนะครับมันก็จะมี ตัวหนังสือครับเป็นภาษาอังกฤษบอกไว้นะครับ เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์นะครับ เรามาดูปุ่มกดนะครับ การเปิดนะครับเราก็กดปุ่มข้างบนครับจะเป็นปุ่มสีทองนะครับ กดตรงกลางนะครับ ประมาณ3วินาทีนะครับ มันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนในการเปิดนะครับแล้วก็จะมีแถบ สีแดงนะครับเป็นแถบไฟ LED อยู่นะครับ อันนี้แกะกล่องมานะครับเขาก็จะมีไฟแบตเตอรี่มาให้เลยนะครับเกือบเต็มเลย เรามาดูในเรื่องของขนาดนะครับผมใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับก็ความยาวอยู่ที่6นิ้วนะครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 2.5 นิ้วนะครับ ก็เป็นลำโพงขนาดเล็กนะครับมินิเนาะนะครับ ก็ใช้ไม้บรรทัดวัดให้เห็นเลยนะครับเรื่องของขนาด ในส่วนของด้านหน้าตะแกรงลำโพงนะครับ ก็ประมาณ 2.5 นิ้วเหมือนกันนะครับ มาดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะครับในส่วนต่างๆนะครับอันนี้เป็น แถบไฟ LED นะครับบ่งบอกปริมาณของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ปุ่มเปิดปิดสัญญาณบลูทูธนะครับ นะปุ่มสีทองนะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดลำโพงนะครับแล้วก็จะมีกดซ้ายขวานะครับเอาไว้เลือกเพลงนะครับ ไปเดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็จะมีปุ่มกด บวกลบนะครับเอาไว้ เพิ่มแล้วก็ลดวอลลุ่มสัญญาณเสียงนะครับ ถ้าเกิดกดค้างไว้นะครับ ก็จะปิดลำโพงนะครับ ผมจะลองเอาลำโพงนะครับ ใส่ในกระเป๋าดูนะครับ ขนาดลำโพงกับกระเป๋านะครับค่อนข้าง พอดีกันเป๊ะนะครับ ก็เขาทำมาคู่กันโดยเฉพาะครับ ใส่แล้วก็ทำการรูดซิปไปเลยครับ ค่อนข้างแน่นเลยนะครับ พอดีกระชับ มีหูหิ้วนะครับก็เอาไว้พกพาไปไหนมาไหนนะครับก็โอเคเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการชาร์จ ไฟเข้าลำโพงดีกว่านะครับ เขาจะมีรู Type C นะครับอยู่ด้านข้างลำโพงนะ แล้วก็ผมใช้สาย USB Type C นี่นะครับเสียบเข้าไปนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น USB เอาไว้สำหรับ เสียบที่อะแดปเตอร์นะครับ พอผมเสียบอะแดปเตอร์ไปแล้วนะครับ แถบสถานะไฟแบตเตอรี่สีแดงๆนะครับมันก็จะเลื่อนขึ้นแบบนี้นะครับ การเปิดลำโพงนะครับเราก็กดปุ่มสีทองกดตรงกลางนะครับค้างไว้ประมาณ 2-3 วินาทีนะครับ มันก็จะมีเสียงเตือนนะครับ ก็จะมีแถบไฟสีแดงนะครับปรากฏขึ้นการปิดก็เหมือนกันนะครับกดปุ่มตรงกลางประมาณ 2-3 วินะครับมันก็จะมีสัญญาณเตือนแล้วก็ไฟดับลง การเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธนะครับระหว่าง สมาร์ทโฟนนะครับกับลำโพง ก็ถือว่าเชื่อมต่อกันได้อย่างรวดเร็วนะครับ เปิดบลูทูธแป๊บเดียวนะครับ ก็จับสัญญาณได้นะครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดสัญญาณบลูทูธนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องของสัญญาณเนาะ เราก็กดปุ่มตัวที่ลำโพงได้นะครับ เรามาเปิดฟังเพลงกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมเปิดเพลงจากแอป Spotify นะครับ
ชาอูหลง
เรื่องของลำโพงนะครับ มันจะมีลำโพงอยู่ 2 ด้านนะครับ เราสามารถที่จะฟังลำโพงจากด้านหน้าหรือว่าด้านหลังก็ได้นะครับ เสียงจะออกมาในลักษณะของ 360 องศานะครับ จะฟังด้านไหนก็เหมือนกันนะครับ
มาทวงสัญญา จะมาทวงคำสาบานถ้อยคำ
โอเคครับ พอหอมปากหอมคอกับการรีวิวลำโพงบลูทูธ Marshall Emberton ในครั้งนี้นะครับ ถ้าหากใครสนใจลำโพงรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เพื่อสอบถามนะครับ จะได้แนะนำฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง Max Time นะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ